คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมคะ ว่าชายธรรมดาคนหนึ่ง สามารถใช้แค่ค้อนกับสิ่วเจาะภูเขาใหญ่ จนกลายเป็นตำนานจริง ๆ นี่คือเรื่องราวของดาสราช แมนจิ ชาวบ้านจากรัฐพิหารประเทศอินเดีย หมู่บ้านของเขาถูกภูเขากั้นขวางทำให้ต้องอ้อมกว่า 50 กิโลเมตร กว่าจะไปถึงเมืองคยา ในปีคศ 1960 เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครเชื่อว่าเป็นไปได้ เขาใช้ค้อนและสิ่วเล็กๆ เริ่มเจาะหินแข็งภูเขา และก็ทำแบบนี้ทุกวัน แม้จะถูกหัวเราะเยาะว่าเป็นบ้า หลังจากที่ใช้ค้อนและสิ่วเล็กๆ เจาะหินแข็งภูเขานานต่อเนื่องกว่า 22 ปีเต็ม ในปีคศ 1982 เขาสามารถเปิดเส้นทางภูเขาได้จริงๆ และเส้นทางนี้มีความยาวประมาณ 110 เมตร กว้าง 9 เมตร และลึกกว่า 7 เมตรค่ะ ซึ่งผลงานนี้นะคะทำให้ระยะทางระหว่างหมู่บ้านกับเมืองใหญ่สั้นลงกว่าครึ่ง ชาวบ้านเข้าถึงโรงเรียน โรงพยาบาล และตลาดได้สะดวกขึ้น Dashrath Manjhi เสียชีวิตในปี 2007 รัฐบาลอินเดียสร้างอนุสรณ์เพื่อเป็นเกียรติแก่เขา และชื่อของเขานั้นได้ถูกจดจำในตำนาน The Mountain Man และนี่คือเรื่องจริงของ Dashrath Manjhi ชายธรรมดาที่เปลี่ยนทั้งหมู่บ้านด้วยสองมือ แล้วคุณผู้ชมนะคะ คิดอย่างไร ถ้าเป็นคุณจะมีพลังใจสู้กับภูเขาในชีวิตแบบเขาได้หรือไม่ หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ที่ช่อง KP Family Fun ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ